แค่ไหนคะสีเขียว
สุดๆค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่คะ
พร้อมที่สุด
เมื่อกี้เมื่อกี้เสียงพร้อมหรือเสียงหาว
ถามงี้ดีกว่าใครพร้อมที่สุดยกมือขึ้นนี่คิดว่าทีมเรามีทีเด็ดตรงไหนคะสีเขียว
ที่เด็ดวันนี้ก็คือการ
เตรียมมาเยอะฮะเตรียมมาเยอะเลยเตรียมมาเยอะเตรียมเราเตรียมอะไรมาเยอะแต่คือว่าจะรอเซอร์ไพรส์ตอนแข่งอ่าแต่เรายังไม่บอก
แข่ง
โชว์หมายถึงโชว์
หลายโชว์เลย หลายโชว์เลย
กีฬาอะไรกีฬา
คือเราเน้นเข้าร่วมแต่ว่าไม่เน้นเข้ารอบ
อ่า
อันนี้ออกตัวก่อนเหรอ
ออกตัว
เฮ้ยแต่ผมออกตัวไปเยอะว่าผมเราชนะแน่นอน
อ่ะอ่ะแล้วทำไมไม่บอกกันก่อน
ไม่
เตรียมก่อนอ่ะ
สามัคคีตั้งแต่เริ่มเลย
เกียงเหรอคะเกียงสู้ตาย
พร้อมมากครับ
ฮะเกมเกมเกมพูดอะไรนะ
แค่นี้เลย
พร้อมมากพร้อมมาก
เฮ้ย วันนี้อะไรนะ
ฮะ
พี่เขาพูดเลยว่า
มีไหม
เขาเขาบอกว่าวันนี้วันอาทิตย์สีเขียวเป็นมงคล
อ๋อ
อ่า
เราคือเราไม่พึ่งฝีมือแล้ว
ไม่พึ่ง
เราพึ่งโชคเราพึ่งดวงเดียว
ดวงอย่างเดียว
เราจะเล่นตามเกมหรือเราจะโกง
โกงฮะผมบอกตรงผม
เดี๋ยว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 อย่าไปบอกเขาพี่
โกงตั้งแต่เมื่อวานที่มาซ้อมกันแล้วใช่ไหม
เขายังไม่รู้
อย่าสารภาพ
แต่แต่รู้สึกไงบ้างคะที่แบบว่าได้มาเจอกับเพื่อนๆอีกห้าเรื่องซึ่งหาโอกาสยากมากแล้วแฟนคลับมาเพียบเลย
ค่ะก็ก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่แบบว่าทุกคนได้มาเจอกันครบขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากแล้วก็แบบเห็นแฟนๆของแบบว่าทีมอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เอาใจช่วยค่ะ
ได้ได้เมามอยแล้วได้เจอเพื่อนต่างเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
มีบ้างค่ะมีบ้างก็ก็ต่างคนต่างให้กำลังใจกันและกันว่าเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ
ให้กำลังใจหรือขิงกัน
ฮะ
ขิงกันไหมขิงกันไหม
มีใครขิงใครไหมคะ
ผมขิงทุกอันนะ
เอาเหรอ
ขิงไม่ว่าอะไรขิงไม่ว่าอะไร
ผมว่าชนะแน่ๆที่มาวันนี้คือแบบมารอรับแชมป์แล้ว
นี่
แต่วันซ้อมไม่มา
อันนี้พูดไม่กลัวหน้าแตกเลย
ฮะแต่นี่เขาบอกเขาเขามารอรับถ้วยแต่มันซ้อมเขาไม่ได้มานะ
ทีมไหนที่เราอยากเจอเป็นพิเศษไหมคะ
เฮ้ยมายา
มีอะไรนะครับ
อยากปะทะทีมไหนอ่ะ
อยาก
มีสีไหนที่เราอยากเจอเป็นพิเศษไหม
ผมอยากปะทะกับทุกสีเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยร่างกายพร้อมปะทะ
พี่ผมไปขิงทุกห้องแต่งตัวมาแล้วอ่ะ
หรอ แล้วได้รับคำตอบมาว่าไง
เขาก็ไม่ค่อยสนใจเรา
ไม่ผมผมผมไม่มีครับ พวกเขาไม่อยู่ในสายตาผม
โอ้ยพี่
เนี่ย
สุดท้ายมานี่เขาเราได้
แล้วเราเราเราเกิดไปมากแล้วตกมาจะได้เจ็บ
อ๋อ อยากเจ็บ
ครับมั่ง
อ๋อ
ไม่คือไม่เน้นพูดไงเน้นแบบเน้นแบบความสนุกสนานเน้นแบบผลงานมันจะประจักษ์ทีหลังกันเอง
ๆอันนี้พี่ด่าผมนะ
ไม่ไม่แต่พี่ชอบนะคนแบบนี้สนุกเลย
มันมีเรื่องเต้นด้วยนะ นี่คือคนเก็บลายให้เรานะถ้าเต้นเนี่ยน้องเคสเนี่ย
หนึ่งสองสามไป
นอกจากกีฬาแล้ว
เต้นอะไรวะ
ผมพกไมค์ส่วนตัวมาด้วยนะครับ
ปอปอเต้นดูคู่ตัวเองด้วย
ไม่ทันไม่ทันคอยถึง
เอ้า
มันมันจะดีเหรอครับผม
สงสารไมกี้เก็บแรงไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่มีแรงแข่งเก็บแรงไว้ก่อนพี่ปอ
อายจังเลย
ที่สุดฝากถึงแฟนๆหน่อยบางคนดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เนี่ยบอกว่าเชียร์กันหน่อยให้เขิมหน่อยเอออ่ะ
ฝากเชียร์พวกเราทีมสีเขียวด้วยนะครับผมถึงสีเขียวจะเป็นสีที่ขม แต่ว่าดวงใจเรามีให้ทุกคนนะครับ
เฮ้ย
อะไร
มันดูไม่เข้าเลย มันดูไม่เข้าแล้ว
ไปแล้ว
สีเขียวไม่ขมอะไร
ก็ปลา
ยายเขียว
อ่ะหาหาคำแปลที่ดีอ่ะมีโอกาสแน่ละ
แต่ว่าเพราะว่าถึงจะขมแค่สีแต่จริง ๆ แล้วนั้น
ไม่เฉียวใจเธอ
เอ้า
เรา
กำลังคิด
มา
ฮะเอออย่าโยนอย่าโยนอย่าโยน
เรื่องแบบนี้มาน่าจะถนัด
โอ้ยพูดไม่รู้เรื่องละครับ
ทำไมอ่ะ
เช้าเช้าเช้าอยู่เช้าอยู่
เช้าอยู่เช้าอยู่
ปลุกใจหน่อยก่อนหนึ่งสองสามเฮ่ชื่อละครเราอะไรเงี้ย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามขวัญฤทัยเฮ่โอเคมามานะมานะ
ต้องต้องมีคนให้คิว
หนึ่งหนึ่งสองสามขวัญฤทัยเฮ่
โอเค
โอเคนะหนึ่งสองสาม
ขวัญฤทัย
เฮ่
นี่
รู้อายุเลยอ่ะ insert ค่ะ insert
มันจบได้ใช่ไหมครับเมื่อกี้
สีอื่นสีอื่นเขามีบูมมีอะไรเงี้ยเราไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มี
สีอื่นเขามีแบบว่า